เจ้าหมายเลข9เผยแพร่ความสิ้นหวังจุดเริ่มต้นของจุดจบจากเจ้าหมายเลข9สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับจะเป็นการสรุปการ์ตูนไคจูมังงะตอนที่ 98 ครับเนื่องด้วยหลังๆมาเนี่ยเราทำไคจูหลายต่อหลายคลิปใช่ไหมครับและล่าสุดนี้เนี่ยเราก็ทำไล่เลียงมาจนถึงตอนที่ 97 แล้วครับคนก็เริ่มที่จะร้องขอให้เราทำไคจูหลายตอนแล้วนะครับเมื่อมีคนขอมาเราก็จัดให้นะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็ต้องบอกว่าการ์ตูนไคจูเนี่ยก็เป็นการ์ตูนที่ผมตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆจนมาถึงณปัจจุบันนี้ครับเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ผมตามอย่างใกล้ชิดอยู่นั่นเองนะและตอนนี้เนี่ยพออนิเมะฉายนะการ์ตูนเรื่องไคจูนั้นก็เริ่มที่จะมีคนให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆครับคนก็มีการร้องขอมากขึ้นนะครับผมประจวบเหมาะกันพอดีครับกับการที่เราติดตามการ์ตูนเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับผมเราก็จัดให้ตามคำขอไปเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาเข้าสู่เรื่องราวของเราในตอนที่ 98 นี้เลยดีกว่าครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยครับที่กองทัพไคจูระดับสูงนี่คือออกอาละวาดโจมตีตึกลาบ้านช่องซะจนระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลยทีเดียวเชียวครับสร้างความเสียหายในวงกว้างกันอย่างมากเลยล่ะครับเจ้าหมายเลข9ก็มีการท้าทายคาฟก้าครับว่ายังไงแล้วเนี่ยคาฟก้าเนี่ยไม่สามารถที่จะมาช่วยมีนาได้หรอกนะครับนั่นเป็นเพราะว่าคาฟก้าเนี่ยไม่สามารถที่จะทอดทิ้งคนอื่นๆได้นั่นเองครับเจ้าหมายเลข9นั้นรู้อยู่แล้วครับว่าถ้าคนอื่นๆอยู่ในอันตรายคาฟก้าก็ต้องปกป้องคนอื่นไปด้วยครับมันจะเป็นการถ่วงเวลาทำให้คาฟก้านั้นไม่สามารถที่จะมาช่วยมีนาได้อย่างทันเวลานั่นเองนะตอนนี้ครับมีไคจูระดับสูงตัวหนึ่งเนี่ยกำลังโจมตีแล้วก็พยายามที่จะทำลาย shelter หลบภัยครับทำให้คาฟก้ารู้สึกว่าโอ้โหมันทำกันเกินไปแล้วนะใน shelter หลบภัยมีทั้งเด็กมีทั้งประชาชนไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวคนเขาก็ตายกันหมดสิวะคาฟก้าก็เลยได้ทำการพุ่งไปโจมตีเจ้าไคจูตัวนั้นครับผมดอกเดียวเละกันไปตามระเบียบครับพลังคาฟก้านี่คือโคตรโกงครับเจ้าหมายเลข9บอกครับว่าถ้าเป็นระดับคาฟก้าเนี่ยก็คงจัดการศัตรูพวกนี้ได้ไม่ยากอยู่แล้วครับเพราะคาฟก้านั้นนับว่าเป็นไคจูที่แข็งแกร่งเป็นระดับ2รองมาจากเจ้าหมายเลข9นี่แหละครับแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะมีเจ้าหน้าที่คนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บที่มีความเหนื่อยล้าถ้าเกิดว่าคาฟก้าออกห่างมาจากที่ตรงนั้นมันก็จะมีผู้เคราะห์ร้ายเพิ่มมากขึ้นครับยังไงแล้วเนี่ยคาฟก้านั้นจะไม่สามารถออกมาจากตรงจุดนั้นได้หรอกครับส่วนทางด้านสถานการณ์ของเจ้าหมายเลข9ครับมีนาเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะตกเป็นเป้าหมายของหมายเลข9ก็ตามทีครับแต่มีนาเองก็ไม่ได้งอมืองอเท้าให้เจ้าหมายเลข9มาเล่นงานอยู่แล้วครับมีนานั้นมีการใช้วุธปืนยิงโจมตีใส่เจ้าหมายเลข9ครับและมีนาคือการปลดปล่อยพลังจากอาวุธปืนคือโคตรโหด ใช้ปืนพกนะแต่ว่าปืนพกที่ออกมานะผมแม่เจ้าพลังทำลายล้างยังกับปืนใหญ่ดีๆนี่เองครับผมโหดมากนะมีนาก็บอกว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะกำจัดเจ้าหมายเลข9นะตอนนี้นะที่แห่งนี้เลยละกันนะส่วนไอ้พวกตัวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมีนาค่อยไปถล่มมันทีหลังนะหมายเลข9ที่เห็นว่ามีนานั้นยังมีชีวิตอยู่เบื้องหน้าครับหมายเลข9เองก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับที่การโจมตีของเจ้าหมายเลข9ก่อนหน้านี้เนี่ยมีนานั้นสามารถหลบได้ครับก็เรียกว่ามีฝีมือดีสมกับเป็นระดับหัวหน้าหน่วยเลยล่ะครับเจ้าหมายเลข9นั้นตั้งท่าที่จะโจมตีครั้งต่อไปครับคราวนี้โจมตีมาแบบ รัวๆเลยครับแต่มีนานั้นก็เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็หลบการโจมตีของเจ้าหมายเลข9ได้ทั้งหมดครับในขณะเดียวกันมีนาก็เล็งปืนแล้วก็โจมตีใส่สวนคืนเจ้าหมายเลข9ครับเจ้าหมายเลข9นี่ก็พลังมึงโกงอย่างวะ <laughs> มีการสร้างเกราะสร้าง barrier มาป้องกันลูกกระสุนของมีนาได้ซะด้วยนะแต่ยังไงต้องยอมรับครับว่าการโจมตีของมีนานั้นรุนแรงมากครับเพราะการโจมตีด้วยปืนพกของมีนานั้นก็สามารถที่จะทำลายเกราะป้องกันของหมายเลข2ได้ครับผมเจ้าหมายเลข9นี่ถึงกับยอมรับเลยครับว่าพลังการยิงของมีนานั้นช่างวิเศษเสียเหลือเกินครับแต่มีนาเองก็มีจุดอ่อนอยู่ครับเพราะถ้าเป็นการต่อสู้ในระยะประชิดเนี่ยความสามารถของมีนานั้นด้อยกว่าหัวหน้าคนอื่นๆพอสมควรครับและตอนนี้เจ้าหมายเลข9ก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วครับผมมาเข้าหามีนาในระยะประชิดครับมีนาพยายามที่จะโจมตีใส่เจ้าหมายเลข9แต่เจ้าหมายเลข9เอี้ยวตัวหลบได้แล้วก็ทำการคว้าตัวมีนาไว้ครับและตอนนี้ครับผมมีนาเนี่ยกำลังที่จะพลาดท่าเพลี่ยงพล้ำเสียทีให้กับเจ้าหมายเลข9ซะแล้วครับเจ้าหมายเลข9บอกครับว่าวันนี้แหละเขาเนี่ยจะทำการยึดครองโตเกียวและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้โตเกียวเป็นฐานที่มั่นเพื่อทำการยึดครองทั้งประเทศนี้ซะเขาบอกครับว่าภัยพิบัติจากไคจูหมายเลข6ในอดีตนั้นทำให้เกิดคนตายเยอะที่สุดครับแสดงให้เห็นได้เลยครับว่ามนุษย์นั้นเนี่ยจะอ่อนแอที่สุดเมื่อเผชิญหน้ากับไคจูชนิดพิเศษที่มีขนาดยักษ์ใหญ่ครับและถ้าเกิดว่าเจ้าหมายเลข9ได้ทำการดูดกลืนมีนาเข้าไปแล้วเอาพลังความสามารถของมีนานั้นไปใส่ให้กับฝูงไคจูตัวใหม่เนี่ยเจ้าหมายเลข9ก็จะได้กองทัพไคจูยักษ์ที่มีพลังความสามารถระดับหมายเลข6ที่มีพลังยิงไร้เทียมทานกันแบบสุดๆครับและเมื่อฝ่ายกองกำลังป้องกันนั้นสูญสิ้นมีนาไปแล้วมีนาที่เปรียบเสมือนเป็นไพ่ตายของมนุษยชาติครับเหล่ากองกำลังป้องกันนั้นก็ไม่มีทางที่จะหยุดยั้งเจ้าหมายเลข9ได้อีกต่อไปแล้วล่ะครับบอกเลยครับว่าเจ้าหมายเลข9นี้ทั้งเก่งทั้งโหดทั้งแกร่งทั้งมีแบบแผนทั้งเจ้าเล่ห์นะครับผมแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวในตอนนี้ครับผมกับเรื่องราวของไคจูในตอนที่ 98 ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ